สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินข้าวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ปาได้น้ำพริกเนาะค่ะ ที่เป็นแบบ เป็นสูตรน้ำยาขนมจีนเลยนะคะ คันบ่กินกับข้าวก็กินกับขนมจีนค่ะ น้ำยากะทิ กินกับข้าวมันทรงแซ่บจ้ะค่ะ ก็เลยแบบเฮ็ดเป็นกับ เป็นเมนูอาหาร ที่ไม่ใช่ขนมจีนนะคะ กินกับข้าว จะได้กินผัก ขนมจีนเนาะค่ะ กินผักหลาย เรามากินน้ำพริกแบบนี้ อาหารไทยเนี่ย กินกับผักอร่อย อาหารฝรั่งก็พวกสเต็กนะคะ ที่เขากินกับผัก แต่ว่าผักหลายบ่สู้บ้านเฮา เนื้อปลามันเค็มปะแล่ม ผู้ใดอยู่นอร์เวย์ก็สิรู้จักปลาที่เขาเอิ้นว่า rakfisk นะคะ มันเป็นปลาเนื้อแดงๆนะคะ เป็นคล้ายๆปลาแซลมอนนี่แหละ แต่เขาเอามาเฮ็ดแบบ เอามาหมักหรือเอามาเฮ็ดอิหยังล่ะ เขากินเป็นอาหารช่วง ปาบ่แน่ใจว่าช่วงคริสต์มาสบ่ แต่ละช่วง แต่ละช่วงมันจะมีอาหารของมันนะคะ หมูยอ มีหนัง ปาเอามาต้ม ปกติเวลาเราต้มน้ำเพื่อที่จะเฮ็ดขนมจีนนะคะ เราจะใส่ปลาร้าไปด้วยเวลาเราต้มปลา แต่อันนี้ปาชิมตอนปลานะคะ มันเค็มแล้ว เขาหมักเกลือมาอย่างเค็มเลย ก็เลยไม่ได้ใส่ปลาร้า ไม่ได้ใส่ความเค็มอะไรเพิ่ม ใส่แต่กะทิกับน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปก็ยังบ่กลบความเค็มอยู่ค่ะ แต่ว่าเนื้อปลามันสวยมาก มาค่ะ หาแนวกินมากินเป็นหมู่กัน กับคนอยู่บ้านนี่บ่เป็นตานั่งกินเนาะค่ะ นั่งกินคนเดียวสบายใจกว่า จั่งโตปากินเนี่ย เวลาปาเคี้ยวอาหาร มันจะดูไม่สุภาพสำหรับลูกนะคะ เวลาเขานั่งกินข้าวกับเราเนี่ย เขาก็จะทัก มาม่า ปิดปากเวลากินข้าว <laughs> ลูกสอนแม่นะคะ แล้วเราก็ระวัง หลังจากลูกเตือนเราก็ระวังนะ เราก็ต้องฟังเนาะ เทื่อต่อมาไปเนี่ย กินอีก ก็เคี้ยวปกติธรรมดา คือปาเฮ็ดคลิปนี่แหละ แต่ว่าเวลากินกับลูกนี่ก็จะระวังเป็นพิเศษนะคะ บ่ให้อ้าปาก บ่ให้เห็นแบบ บอกไม่ถูก แต่ขนาดนั้นก็ยังโดนเอิ้นใส่อยู่สองเทื่อ เทื่อแรกกับเทื่อสอง พอเทื่อสามบ่มีแล้วบัดนี้ บ่ได้เว้าละ แม่ระวังตัว ก็เลยจะไม่เป็นตัวของตัวเองอะ อยู่เมืองไทยก็บ่เคยเป็นอีหยังเด้อค่ะ เวลาไปนั่งกินข้าวอีหยังกับไผ <laughs> มันอยู่สังคมเฮานะคะ มันอยู่วิถีเฮา พอมาอยู่ทางนี้อะ ลูกก็เลี้ยงใหญ่กับเฮา โตมากับเฮาเนาะ แต่ว่าเขาก็ไปเจอสังคมข้างนอกเนาะ แต่ว่าฝรั่งเขาก็จะกินข้าวแบบปิดปากมิดจริงๆ มิดชิดจริงๆ มะเขือเหลือง มะเขือคืนค่ะ สิกัดเคิ่งก็ย้านแข้วหักค่ะ มะเขือมันเหนียวเนาะ กะว่าถ้ากินหมดถ้วยนี้ ปริมาณความเค็มก็จะพอดีเนาะ กับร่างกายต้องการในวันหนึ่ง แต่ว่ามันอร่อยจังเลย โอ้ย ครึ่งหม้อ ปลาเล็กปลาน้อยค่ะ ใครอายุ 40 อัพเนี่ยพยายามอย่ากัดอาหารด้วยฟันหน้านะ เดี๋ยวมันจะหลุดเนาะ มันจะแตก มันจะบินค่ะ บินหลุดลงไปในลำคอ เพราะว่า 40 ขึ้นไปอะ กระดูกนะคะ ไม่แข็งแรงเหมือนยังหนุ่มยังสาวนะ กินกับลูกเนี่ยเขาจะสังเกตเวลาปาเคี่ยวอาหารน่ะ แต่แฟนก็จะเห็นหน้าตาอาหารเรา เขาก็จะดูแบบ ยิ่งเป็น อะไรที่มีปลาหรือมีอาหารที่แบบสีดำๆสีไม่น่ากินน่ะ เขาก็จะอีอะไรแบบเนี้ย แต่ก็บ่ได้ว่าเขาอหย่างหรอกมันชินแล้วค่ะ ชินกับการอาการเขาเป็นแบบนั้นแล้ว ถ้าสิใส่ใจได้ก็คือแบบว่า บูลลี่อาหารเท่านะคะ แต่ว่า ก็เลี่ยงที่จะใส่ใจ ถ้าซาสิใส่ใจนะคะ มันก็สิ รู้สึกบ่ดีต่อกันนะคะ มันต้องมีสักที่หนึ่งที่เราทำให้ ที่ตรงนั้นเป็น safe zone นะคะ อยู่นั่นอยู่นี่ก็บ่มักอยู่ไสบ่ได้จักหม่องเลยค่ะ ไม่พอใจคนนั้นคนนี้ มันสิอยู่ยาก เอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะคะ แอปเปิลป่ะ โอ้เนื้อสีมัน ตอนผ่าใหม่ๆน่ะสีชมพูอมแดงข้างใน โอ้ยยังได้ตักเขาอีกด้วยค่ะ แซ่บไหมค่ะ ไม่เห็นก้นถ้วย ลูกจาก แล้วก็อันนี้ พิสตาชิโอ กับแลคตาซอยเป็นของหวานทีหลัง คิดถึงผู้ที่น้ำท่วมนะคะ เพิ่นได้อาหารตั้งแต่ บ่รู้ว่าเป็นการป่วนบ่หรือเรื่องจริงนะคะ แต่มันก็เป็นไปได้ มันมีโพสต์เกี่ยวกับการทำอาหารส่วนรวมก็รู้อยู่ดอกว่าเป็นอาหารเอามาแจกนะคะ แต่ว่าแซ่บกว่านี้ก็ได้ ควรจะอร่อยกว่านี้ อร่อยกว่านี้ก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ บางทีกะเพิ่นเฮ็ดอาหารส่วนหลายเนาะ บางทีเราก็ต้องคิดว่า กินเพื่ออยู่นะคะเนาะ ในสถานการณ์ที่แบบว่า ฉุกละหุกฉุกเฉิน แล้วก็ทำคนที่ทำกับข้าวไปแจกอะ แล้วก็คนแพ็คเนี่ยก็ใช้บุคลากรเยอะ ผู้ที่เดินทางเอาของไปแจกด้วย เพิ่นเห็นข้อความแบบนั้น มันอาจจะแบบว่า ท้อเนาะ ท้อแต่ก็ไม่ถอยนะ เพราะว่าลางคนเพิ่นก็รู้สึกขอบคุณแม่นบ่คะ ปาคิดว่า <coughs> บางทีการเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ย มันก็จะดีเนาะ เรากินเพื่อให้ได้พลัง เพื่อให้ได้อยู่รอดไปเนาะค่ะ ในสถานการณ์แบบนั้น ช้อนปาไปใส่เอาเยอะนี่แล้ว ปาจะกินอีกทุกคน มันอร่อย มันแซ่บไหมคะ ว่าจะไปข้างนอกแล้ว ว่าจะไปหากินข้างหน้านิดนึง ไปชิมอะไรสักนิดสักหน่อยข้างนอกน่ะ บรรยากาศก็ฝนตกเยอะ ใส่บูทแล้วค่ะมื้อนี้ อาหารแซ่บกะว่าอาหารแซ่บเนาะ คันอาหารบ่แซ่บกะเบิ่งสถานการณ์นำเนาะค่ะเนาะ เวลาปาว่าอาหารที่ปากินมันแซ่บเนี่ย ลางเทื่อก็สิจะมีบางคอมเมนต์น่ะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เขามาแบบเขียนคอมเมนต์นะคะ บางทีก็ติเพื่อก่อก็โอเคนะคะ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าคอมเมนต์ประมาณว่า ทำเองชมเองแบบนี้ก็มีด้วยนะ เอาสิให้ว่าจั่งใดเนาะค่ะ คันมันบ่แซ่บมันก็คือบ่ได้ตักข้าวอีกเพิ่ม หรือว่าก็ มันก็สิกินบ่แซ่บปานใดเนาะค่ะ คันเฮ็ดบ่แซ่บ มันจะเหลืออะไรเนาะ เวลาเราทำเราปรุงเอง ไม่อร่อย เราก็รู้ว่ามันขาดอะไรเนาะ เราก็เติม แต่ว่าดีตรงที่ว่าปาเป็นคนกินง่ายนะ อาหารส่วนมากก็จะอร่อย เราทำกินเองด้วย มันขาดเหลืออะไรไม่พออะไรก็ปรุง จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านไหนแซ่บๆเขาก็ไปกินอีก ร้านไหนบ่แซ่บเขาก็ไปกินเพื่อรู้นะคะ มันอยู่ที่เราถูกปาก แต่ละคนก็ถูกปากไม่เหมือนกันเนี่ย กินแอปเปิลเป็นผักลง มันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ความเย็นเข้ามาแล้วก็แอปเปิลมันก็สุกเนาะ แล้วก็เป็นแบบไส้มันก็จะนิ่มๆนะเป็นฟาวๆ ไม่แน่น กินเข้าไปให้เป็นวิตามินนะคะ แอปเปิลเต็มต้นอยู่ป่าบ่สามารถกินได้เลย มีเยอะๆมันไม่อยาก น้ำขนมจีนกับข้าว สุด เอาแข้วค้างนะคะกัด <laughs> งานแข้วนารุดใส่เม็ดเดือยด้วยนะ เม็ดเดือยนี่สุดยอดเลยกิน เวลาเราเคี้ยวนี่มันกรุบกรับ กรุบกรุบ นุ่มนุ่มอันนี้ beef jaggery เอิ่นซื้อถือว่ามาจากอเมริกา หรือว่า original เขาจากทางนู้น หรือว่า product เขาทำที่ไหนไม่รู้นะ แต่ว่ามันชื่อทางอเมริกานั่นแหละ สงสัยเลือกอันมาผิด <coughs> มันไม่ค่อยอร่อยเหมือนที่เคยกินอ่ะ หรืออาจจะเป็นที่แบรนด์ก็ได้อุดรกระดินถล่มค่ะ ถล่มหลายที่เลยภูเก็ต ทางภาคเหนือ ดินโคลนดินสไลด์เห็นเราแบบ เหมือนเมืองร้างเลยนะคะทุกคนเวลามันลงมาเนาะดินมันลงมาแล้วมันมาทับถมบ้านหนึ่งชั้นเต็มๆดินเต็ม อยู่ใต้ธรณีไปเลยค่ะบ้านชั้นสองดีหน่อย ยังมีที่ให้อยู่ ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ เป็นโต๊ะเก้าอี้ข้าวของนะคะ บ้านชั้นหนึ่งของทางบ้านเฮานะคะ ก็จะเป็นแบบที่ที่แบบว่า พื้นที่ส่วนรวมเนาะ ของก็จะเต็ม ทับถมไปหมดเลยค่ะ ดิน พอถ้ามันแห้งไปแล้วมันก็เหมือนต้องขุด คิดสภาพว่าปาไปขุดหาแมลง ขุดแมลงนะคะ แมลงในดินที่มันกินได้เนาะ ยังเมื่อยเลยนะ ขุดแค่ 4-5 รูนี่หอบแล้วนะ ตอนเป็นเด็กอะ อันนี้ขุดเพื่อจะเอาดินออกจากบ้านชั้นล่าง จะใช้เวลานานขนาดไหน มีรถบางชนิดเนาะค่ะ ที่แบบว่าคันเล็กๆ ไม่รู้เขาทำภาพรถที่แบบว่าจำลองไหม หรือว่าของจริงนะคะ เป็นน้อยๆนะคะ ที่สามารถแบบว่าเอาไปไถเกรดดินในโตบ้านได้อะ ลำบากแล้วค่ะ เบิ่งเพิ่นน่ะ อยากรวยๆนะคะ อยากจะแบบไปช่วยแบบตั้งครัว ตั้งครัว จุดรวม ใครจะมาทำอาหาร ใครต้องการอาหารมาทำเอา เตรียมข้าวของให้ อยากได้รสไหนทำมาเลย ตั้งครัวให้ซื้ออาหาร ผัก เนื้อสด กุ้งไก่ปูปลา แต่คนจะอยู่ทุกพื้นที่ได้ค่ะ อยู่บนเขา อยู่ที่สูงๆ ที่ในหลืบ ในพื้นที่อะไรล่ะ ที่เขาทำมาหากินเนาะ แต่ถ้าอยู่สูงจริงๆ ก็คงอาจจะมีพืชผักที่ปลูกเนาะ ที่มันไม่ได้ไปกับดินกับน้ำ ก็คงจะกินส่วนนั้น แต่ถ้าคนอยู่ต่ำๆลงมาเนี่ย โค่นปิดหมดแล้วค่ะ พืชผักสวนครัวเนี่ยที่ว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่มีอดเนี่ย ถึงจุดนั้นแล้วก็ ไปหมดเหมือนกัน รถลานะคะ รถทั้งคัน ไปใส่แอปได้เนาะค่ะ คลิปป่ะ หน้าซีดเชียว อันนี้ใส่แอปไปได้ค่ะ ใส่ฟิลเตอร์ได้ค่ะ ยังเท่านี้ ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์เนี่ย เห็นตัวจริงไม่มีใครจำได้ ลองเตือนนะคะ ตอนที่ปาจะปิดคลิปอะ ก็เอามือปิดปากไว้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันยิ้มไม่ได้ มันอาจจะมีอะไรติดฟันนะคะ ว่าจะยิ้มส่งท้ายเท่าไหร่ ก็ได้ปิดปากไว้ อร่อย ซื้อผักบ่กี่ชนิดค่ะตอนนี้ ซื้อมาแล้วมันกินไม่ทัน เอาสลัดธรรมดา มีประมาณ 3-4 ชนิดนะคะ ผักเคลก็ไม่ได้ค่อยได้ซื้อกิน ซื้อมาแล้วมันมีหนอน โอ้ หนอน ประมาณหน่อยก็นิ้วก้อยนิดนึงค่ะ หนอนผักเคลทำไมน่ากลัวขนาดนั้น มันยังยืนล่างผักเคล ล้างไปแล้วมาเจอหนอน ถือถุงไปทิ้งไว้ข้างนอก คิดว่ามันจะไต่ออก ส่องดูผัก ส่องดูในถุง ไม่เห็นตัวหนอน เอากลับคืนมาเข้ามาในบ้าน เพื่อที่จะล้างต่อ เห็นหนอนอีก ถือขึ้นไปทีนี้ ขึ้นไปบนบ้านเลย เพราะว่าแฟนทำงาน ทำซ่อมแซมนะคะ อยู่บนบ้าน บอกเขาว่า ทิ้งให้หน่อย ทิ้งให้หน่อย เทแค่ผักทิ้งนะ ทิ้งไปเลย ผัก 2-3 ใบค่ะ ผักเคล เสียดายอยู่ <laughs> เทแค่ผักทิ้งแล้วถุงเปล่ามาให้ฉัน เพราะเขายื่นถุงเปล่ามาให้ละ ดูให้ฉันหน่อยว่าหนอนยังอยู่ไหม ว่าสิเอาถุงมาทิ้งขยะเนาะค่ะ ร้ายกาจ <laughs> คือคนเขานะคะ มีหน้าเป็นอาวุธเนาะตัวหนอนเขาก็มีลักษณะของเขาเป็นการป้องกันตัวเหมือนกัน ย่านค่ะ กินผักอันนี้ก็ จะกระเดียมปาก จะกระเดือย บทแซ่บแรงไหนค่ะเล่มขนาดไหน หมดทั้งข้าว หมดทั้งกับ แล้วอันนี้ไม่หมดนะคะ เอาไว้กินทั้งวัน แอปเปิลมันไม่แน่นแล้ว มันฟาว ของหวาน แลคตาซอยกินมื้อละหน่อยค่ะ เติมน้ำตาลวันละนิด แก้เผ็ด กลับไปเมืองไทยนะคะอาจจะไปเจอ อุทกภัยก็ได้เป็นผู้ประสบภัย <coughs> ไปแบ่งเบา พ่อนะคะที่ต้องวิทน้ำ สูบน้ำออกจากพื้นที่ตัวเองนะคะ แล้วพื้นที่ทางอุดรเนี่ยก็เริ่มน้ำท่วมแล้วตามห้วยหนองคลองบึงนะคะ ได้ไป ก็ไปซอย แบ่งเบาภาระพอดี อีกหน่อยก็ไปเมืองไทยแล้วนะคะ มีเม็ดอันนี้ราคาก็พอซื้อนะคะใครจะกินมันอยู่ในขวดแก้วนะ หอม บกตาลย่อยๆนะคะเนี่ย ลูกจาก เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันอีกแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ